ค้าก็ช่วงนี้มีลูกค้าถามมาเยอะนะว่าไอ้ชุดสองคูณสองเนี่ยสิบห้านะแต่เสียงกลางเนี่ยเดิมที่อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะเสียงกลางจะสามร้อยวัตต์จะเป็นตู้ทรงกลางหมูตัวนี้นะสิบสองนิ้วจะเปลี่ยนเป็นแบบคอลัมน์ได้ไหมตู้ไฟเบอร์ได้ไหมเปลี่ยนได้หมดฮะลูกค้าเปลี่ยนเสียงกลางได้หมดเลยลูกค้าจะเอาเสียงกลางยังไงแต่เบสเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนเดิม คอลัมน์ตัวใหม่นี่ก็ได้หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเป็นตู้ไฟเบอร์นะตัวใหม่สิบสองนิ้ว ปากแต่นะปากแต่ดอกตัวนี้ดอกพิเศษเลยนะดอกดอกสิบสองนิ้วแต่แม่เหล็กใหญ่กระดาษแข็งแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบนะตัวนี้เป็นเป็นพลาสติกอย่างดีถ้าเปรียบเทียบนะอย่างตู้ไม้อัดไม้อัดก็ตากฝนได้ตัวนี้ก็ตากฝนได้แต่ความทนทานนะตัวนี้เฮียต้อยรับประกันว่าทนทานได้นานฝ่าอย่างไม้อัดถ้าเกิดยกตัวอย่างได้สิบปี ตัวนี้มันก็ได้ยี่สิบปีเลยฮะตู้คอลัมน์นี่นะเฮียต้อยใช้ไม้เอ็มทำโดนน้ำได้นิดหน่อยแต่ว่าไปตากฝนไม่ได้คอลัมน์เนี่ยมันจะได้เสียงใสๆสะอาดสะอาดเปิดในห้อง ฟังสบายๆอยากจะฟังเสียงใสๆสะอาดแต่ตัวเดิมนะตัวเดิมตัวสามร้อยวัตต์ที่อยู่ในชุดมันจะได้เป็นกลางแจ้งฮะ แต่ความใสสดใสเนี่ยอย่าสู้คอลัมน์ไม่ได้อยู่แล้วนะคอลัมน์เนี่ยบางทีเขาไปใช้ตามมุมเอาไว้ตามมุมเสานี้ก็ได้ ก็จะได้เสียงที่สะท้อนเป็นสัมมนาก็ได้ห้องประชุมก็ดีฮะที่ที่ลูกค้าเขาไปใช้ใช้กันแล้วก็ถ่ายมาให้ดูนะคอลัมน์ตัวเนี้ยก็จะบอกมีมีมีทั้งคอลัมน์สองดอกสองดอกก็ขนาดนี้นะก็ราคาก็ต่างกันไปอันนี้เป็นสามดอก อย่างเงี้ยลูกค้ามันเบามันเล็กใส่รถเก๋งใส่อะไรได้เก็บก็สะดวกนะ ตัวนี้ขนย้ายง่ายนะมันก็ไม่หนักมันจะเป็นตู้ไฟเบอร์ตู้พลาสติกขึ้นรถเก๋งได้อะไรได้ผู้ผู้หญิงก็ยกได้ฮะแม่บ้านก็ยกได้เนี่ย เป็นล้อลากด้วย ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะลูกค้าจะได้เสียงกลางสามร้อยวัตต์ธรรมดาแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนคอลัมน์ลูกค้าเพิ่มอีกใบละพันต่อใบนะหรือว่าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นตู้ไฟเบอร์ ดอกสิบสองนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบกระดาษแข็งด้วยนะ ดอกตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะเพิ่มใบละ สองพัน นะต่อใบนะเดี๋ยวเฮียจะเปิดเสียงเฉพาะเสียงกลางอย่างเดียวนะเทียบกันนะเปิดสามร้อยวัตต์เปิด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก่อน แล้วก็มาเปิดสิบสองนิ้วไฟเบอร์ แล้วก็มาเปิดคอลัมน์ใบสุดท้ายนะ สรุปง่ายๆเลยนะ ชุดคอลัมน์นี่นะทั้งชุดเลยนะ มี power มี ปรี มีเบสสองใบ มีคอลัมน์นะ มีเสา มีสายสัญญาณ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ฟรีค่าขนส่งเหมือนเดิมนะ เก็บเงินปลายทางมารับเองที่โรงงานโรงบริษัทลดให้ สี่ร้อย นะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดตู้ fiber ข้างในมี network สิบสอง นิ้ว ก็ทั้งชุด หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตู้ fiber เกรด A พลาสติกหล่นไม่มีแตกนะเฮียต้อยรับประกันให้ ฟรีค่าขนส่งเหมือนเดิม เก็บเงินปลายทางไปถึงหน้าบ้านเลยนะ
เอาทิชชู่ให้เราเนี่ยนะ ทิชชู่ให้เราเช็ดมือเนี่ย อายมานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก พบไปคักคัก น้องจึงหูจากความจริง ลอยมาที่ปีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอี เอาความเนียนความนิ่ง มาคลิ้งมากล่องหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่ง เลิกงานแม่มา ได้ยังก็มาแบ่งปัน อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานานๆบ่สงสารแฟนอายหรือไง ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังตาแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยังน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิบใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจ ว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่หักแต่หาบ่ได้กับหนุ่มเมียเพอ อายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง มีแก้วใหม่ไหมคะ มีแก้วเอือนบ่ป๋า ไฟเลี้ยวเห็นนี่ยังไม่หนีไปนี่ยังบุ คุณหมอเหรอคะ ตรวจภายในให้แน่